พิมพิมมาดาโพสต์คำคมชีวิตอินกับทุกความสัมพันธ์น้อยลงลั่นโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องราวของนักแสดงสาวพิมพิมมาดาที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนเรื่องราวความรักกับแฟนหนุ่มเชฟฟางณัฐพงศ์กำลังไปได้ด้วยดี แต่ล่าสุดสาวพิมก็ออกมาโพสต์บทความปรัชญาชีวิตในเชิงตัดพ้อเรื่องความสัมพันธ์ประกาศว่าโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยพิมได้มีการโพสต์บทความระบุว่าข้อความนี้ลงโพสต์หลักที่จะอยู่ไปยาวๆเพื่อเตือนตนเองว่าเห็นด้วยทุกประการ ใครชอบก็แชร์เก็บไว้ บอกตนเองแบบพิมพ์เลยนะ แฮชแท็ก เริ่มจากไม่รับโทรศัพท์ แฮชแท็ก เริ่มจากไม่ตอบข้อความ แฮชแท็ก เริ่มจากรู้ว่าอะไรอยากรู้ อะไรไม่อยากรู้ แฮชแท็ก อะไรกดเราให้ไม่มีคุณค่า แฮชแท็ก อะไรทำให้เรากล้าใช้ความฉลาด แฮชแท็ก เริ่มคัดกรองได้แล้วนะ แฮชแท็ก อาจจะสายไปในบางเรื่อง แฮชแท็ก แต่ไม่สายไปที่จะเลือกเพื่อน แฮชแท็ก ไม่ใช่เรื่องแฟนนะ และ แฮชแท็ก เพราะโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาส่งคอมเมนต์หัวใจให้กำลังใจสาวพิมพ์กันอย่างล้นหลาม ทางทีมข่าว WeRNews ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวพิมพิมมาดาด้วยนะจ๊ะ